ลองดู ให้ตรงแกนลม ขึ้นมาหากลางให้ไวเร็วๆ อ่าถ้าดีหันหน้าไปจะช้าข้างหน้า ดูระยะด้วยนะ ออกข้างออกซ้ายออกซ้ายซ้ายไปชายหาดน้อง ซ้ายไปชายหาดออกดึงช้าดึงช้าอีกดึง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 อีกครับดึงอีกดึงอีกเยอะๆดึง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 เออค่อยๆเลี้ยงไป มือมีน้ำหนัก มือมีน้ำหนัก อ่าถ้าลมมันดึงน้องถอยหลังก็เดินถอยหลังนิดๆได้ เออ ดึงให้มีน้ำหนัก เออช้าๆเบาๆ ถ้าน้องดึงแรงมือก็แกว่งมันก็แกว่งเยอะถ้าช้าๆเบาๆมันก็จะช้าๆลมมันไม่ได้กระโชกมาก อ่า เออช้าๆน้องเอนหลังนิดๆเออแต่ว่าแรงยกอยู่ที่มือ พอเราเอนหลังพวกโครงมันห่างจากใบพัดเห็นปะ อ่ายืนนิ่งขึ้นเยอะแล้วมือช้าๆนิ่งๆเอาความรู้สึกให้ละเอียด ลองย่อขานิดนึงเราเอนหลังให้แรงยกมันหิ้วน้อง เออให้มันหิ้วน้อง ใช่ลองย่อให้มันหิ้วน้อง เราจะอยู่ด้วยแรงยกอีก อ่าอย่าไปยืนตรงให้มันแรงยกมันหิ้วถ้าแรงยกหายก็ดึงหน้านิดนึง เออ นิ่งยืนนิ่งมาก อ่าจะไปก็ไปต่อ ดี อย่าลืมพอออกข้างพอไม่สูงนักออกข้างครับ มีอะไรปุ๊บถ้าเครื่องดับเอาลงชายหาดได้ อยู่ที่คันเร่งน้องเราเออลงมาอีกได้เลยอีกสักเมตรหนึ่งต่ำๆมาเลย ลงมาอีกอ่ามาอีกมาอีกเยอะๆน้อง รีบลงครับรีบลงให้ต่ำรีบลงให้ต่ำรีบลงให้ต่ำอ่าพอได้ปุ๊บระดับหนึ่งก็เลี้ยงเครื่องมาเลยรักษาหนึ่งเมตรให้เท่ามาเรื่อยๆอ่าลองดึงช้าอีกช้ากว่านั้นได้อีก ถ้าแรงยกหายดึงเพิ่ม ถ้าแรงยกหายเร่งเครื่องเพิ่มแต่ดึงช้าครับต้องดึงช้า ดึงช้าได้อีก ลดเครื่องอย่าลดเร็วลดช้าช้า อ่า ค่อยๆลดดึงเบรกเพิ่ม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  เออโอ้โหลงตำแหน่งเดิมเลยเอาให้นิ่งเอาให้นิ่ง ลงตำแหน่งเดิมเลย เยี่ยม หน้าไม่ต้องเกร็งมากก็ได้ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมลองเอนหลังซิย่อเหมือนย่อย่อแล้วให้ลมมันหิ้วน้องลง ยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ยย่อ เออให้มันหิ้วน้องอ่ะ ถ้าน้องคุมแรงยกไม่ดีมันจะเมื่อยหลัง เออ ถ้าน้องคุมแรงยกไม่ดีมันจะเมื่อย อ่าย่อย่อให้ร่มมันหิ้วน้อง โอเคลองไปซ้ายซิขยับไปซ้ายให้ร่มเอียงไปซ้ายก่อน พอเอียงปุ๊บค่อยๆกันขวา อ่าค่อยๆ ใช่ เนี่ยโดยรวมโอเคยิ่งเล่นยิ่งดี เยี่ยม ลงต่ำเลยน้องเมตรหนึ่งเมตรหนึ่งยิ่งต่ำยิ่งดี เวลาเราหนีเราเร่งเครื่องได้แต่ถ้าสูงมันลงยาก อ่าความรู้สึกดีมากเอาให้ความรู้สึก เวลาหย่อนช้าๆหย่อนเครื่องช้าแต่เบรกเพิ่มได้ หย่อนช้าๆแต่เบรกเพิ่มได้ เบรกเพิ่มได้ อ่า จะไปต่อใช่ไหม หรือว่าลองดึงบี อ่าลองเอาสายตาไปมองบีแต่เลี้ยงร่มให้ตรง อ่าลองหันไปมองบีซ้ายขวา พอแล้วเหรออ่าลองมองบีเอาตาไปมองที่บีสายบี เลี้ยงร่มให้ตรงเอาความรู้สึกเอาความรู้สึก อย่าเพิ่งดิหันหน้ามาสิ หันหน้ามาหันหน้ามาได้ไหม แก้ร่มหันหน้ามาหันหน้ามาก่อนหันหน้าไม่ใช่ ไม่พี่จะให้ดึงบีหันหน้าน้อง โอเค เรียบร้อยเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณครับ